สวัสดีครับ วันนี้จะจะมาแปลงมอเตอร์ใส่มอเตอร์ตัวนี้ครับ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับ สี่สิบแปดโวลต์ครับ มาเอาสเตอร์ ที แปด เอฟ ใส่ครับ เป็น สิบเอ็ด ฟันครับตัวนี้ครับ เชื่อมใส่ครับ นี่ครับ
พวกขาดแบกกูบ่ได้
นี่ครับ
ปิ้งกันแดนมัว
ตัวนี้ก็
คนแดนทั้งหลัง
ซื้อที่ซานมาครับ หกสิบโวลต์ครับ สองร้อยกว่าบาทครับ นี่ครับ สองแอมป์ครับ แต่สเปคมันบอกมาว่า ยี่สิบ แอมป์ จริงแล้ว สองจุดแปด แอมป์ครับ นี่ครับ ที่ เจ็ดสิบสาม โวลต์ครับตัวนี้
สร้าง คนโต๊ะลงมายังบ่ได้ยินวิ่งแลน
กระแส แรงดันไฟที่ เจ็ดสิบสาม โวลต์ครับ ตัวนี้ก็ได้สั่งสเตอร์ตัวนี้มาครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ สเตอร์ตัวนี้ ที แปด เอฟ ครับ ห้าสิบสี่ ฟัน ก็โซ่ครับ ที แปด เอฟ ครับ มันจะใหญ่ๆหน่อยครับ ลงตัวเลยครับตัวนี้ครับ ขับขี่แบบนิ่มๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทำสี ฝาครอบมอเตอร์ครับ นี่ก็ทำสีล้อครับตัวนี้ โซ่ ที แปด เอฟ มอเตอร์ แปดร้อย วัตต์เอาออกไปแล้วครับ เชื่อมติด เชื่อมสเตอร์หลังติดด้วยว่าหมุนไปเลยนะ มันก็มันก็ซ่าครับกึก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 ครับ ตอนนี้ก็เลยออกเอาใส่ตัวนี้ก็ตัดปัญหาไปเลยครับ ใส่มอเตอร์ตัวนี้
มีด
ขี่นิ่มๆเลยครับ เมื่อกี้ลองขี่ไปแล้วประมาณสิบกว่าโลครับ ก็ เลยเอามาทำสีเลยครับ ผ่านไปแล้วก็เอามาทำสีใหม่ครับ ก็เลยชาร์จแบตไว้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ทำแท่นขึ้นมาใหม่ครับ ไปพับมาครับตัวนี้
กดไลค์ให้แหน่ที่กูยังกดไหนกูกล้าโอ้ยตอนนี้มีหน้าใจกดเนี่ย
มอเตอร์ตัวนี้ครับ ทำรอบใส่
กดไลค์ให้แหน่เลย
ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ สเปคกล่องเหมือนเดิมครับ กล่องแดงครับ พันห้าร้อย วัตต์ครับ แบตเตอรี่ลิเธียม เจ็ดสิบ หกสิบโวลต์ครับสิบสอง
แตกแล้วเอาหัวนิดนึง
แอมป์ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปตอนวิ่งให้ดูครับ ว่าจะถึง หกสิบ ไหมครับ
อย่ายิงนะ
เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์
ถอยถอยถอย
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ลองวิ่งคร่าวๆดูครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็จับ จี พี เอส ดูอีกทีคลิปหน้าครับ